你好 สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้กลับมาเรียนวิชาภาษาจีนกับเราซืออีกแล้วนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเราไปชมกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนในบทที่ 5 เรื่องงานอดิเรกนะคะ คำว่างานอดิเรกในภาษาจีนพูดว่า อ้ายฮาว เด็กๆพูดตามเราซื้อรอบนึงนะคะ อ้ายฮาว เรามาดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลยค่ะ เที่ยวอู่ เต้นรำ พูดตามเราซื้อรอบนึงนะคะ เที่ยวอู่ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ ข้านเตี้ยนหยิง แปลว่าดูหนังค่ะ พูดตามเหล่าซื้อรอบนึงนะคะ ข้านเตี้ยนหยิง ต่อไปนะคะ ข้านชู แปลว่าอ่านหนังสือค่ะ พูดตามเหล่าซื้อรอบนึงนะคะ ข้านชู คำศัพท์คำต่อไปนะคะ หวานโหยวชี่ แปลว่าเล่นเกมค่ะ พูดตามเหล่าซื้อรอบนึงนะคะ หวานโหยวชี่ ต่อไปนะคะ ชุยเจียว แปลว่านอนหลับค่ะ พูดตามเหล่าซื้อรอบนึงนะคะ ชุยเจียว คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ ช่างเกอ แปลว่าร้องเพลง พูดตามเหล่าซื้อรอบนึงนะคะ ช่างเกอ ต่อไปนะคะ ว่าว่าแปลว่าวาดรูป พูดตามเหล่าซื้อรอบนึงนะคะ ว่าว่า ต่อไปค่ะ ข้านเตี้ยนชื่อ แปลว่าดูโทรทัศน์นะคะ พูดตามเหล่าซื้อรอบนึงนะคะ ข้านเตี้ยนชื่อ คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ ทิงเกอ แปลว่าฟังเพลงค่ะ พูดตามเหล่าซื้อรอบนึงนะคะ ทิงเกอ มาดูคำศัพท์คำสุดท้ายกันเลยค่ะ ช่างหว่าง เล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ พูดตามเหล่าซื้อรอบนึงนะคะ ช่างหว่าง เรามาอ่านคำศัพท์พร้อมกันทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะคะ อ้ายห้าว งานอดิเรก เที่ยวอู่ เต้นรำ ข้านเตี้ยนหยิง ดูหนัง ข้านชู อ่านหนังสือ หวานโหยวชี่ เล่นเกม ชุยเจียว นอนหลับ ช่างเกอ ร้องเพลง ว่าว่าวาดรูป 看电视 ดูโทรทัศน์ 听歌 ฟังเพลง 上网 เล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ สำหรับงานวันนี้นะคะ เราซื้อจะให้นักเรียนฝึกพูดคำศัพท์ให้คล่อง แล้วอัดคลิปวิดีโอเหมือนเช่นเคย อ่านคำศัพท์ภาษาจีน พร้อมกับคำแปลให้เราซื้อด้วยนะคะ ครั้งนี้อนุญาตให้อ่านในหนังสือได้นะคะ แต่ต้องฝึกพูดให้คล่องก่อนนะคะ ไม่งั้นเราซื้อจะให้อัดคลิปวิดีโอใหม่อีกรอบนึงนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อขอลาไปก่อน ใจเจียน บ๊ายบาย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ